ขอโทษนะ ที่หายไปนาน
Tough and rough. That's the way.
เลยจนตอนนี้สี่ วี สี่จานดับผมอยู่แดงแรงแดงใหญ่แล้ว Elite Heroic นะครับ ถ้าแรงนี้ผ่านไปแล้วก็ขึ้น Master แล้วนะไล่ไปดันแรงครับ ขอโทษที่หายไปนานเลย ไม่ได้อัพไม่ได้อัพคลิป YouTube เลย
Tough and rough. That's the way. Tough and rough.
โคตรสนุก That's the way.
That's the way.
ไม่ไม่ไม่รู้นะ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 
เฮ้ยเขามาอยู่เดี๋ยว
เอาละครับตอนนี้จะหลุดนานไปไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเชื่อเสียงเพื่อนเขานะครับ เสียงเพื่อนเพื่อนเปิดไมค์ผมว่าปิดลำโพงดีกว่าครับ เดี๋ยวรำคาญเสียงเขาเสียงเขารำคาญคาตานะผมก็มีนะซื้อมาแล้วด้วยคาตานะชอบมากฟันรัวดีนะน้องโอ้ย
ช่วยด้วย
ขอโทษครับ
ไล่ยิงแหลกแบกทุกเกม
ไล่ยิงแรงแบบทุกเกมแต่ตอนนี้คือหมดลมหายใจแล้วเพื่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขนาดขนาดล้มอยู่ผมยังใส่คาตานะไว้ที่ข้างหลังอะคิดดูเท่ขนาดไหนอะ
First blood.
เดี๋ยวคาตานะก็หายอ่าเรียบร้อยเพื่อนไม่มาชิบขิดเลยว่าเพื่อนเราจะเล่นได้ดีนะตาแรกเนี่ยปกติฝั่งเราจะเป็นฝั่งที่พ่ายแพ้นะเยอะ
Double kill.
ช่วยด้วย
มาก ตลอดเลยผมลองดูมาแล้วเนี่ยเชี่ยเชี่ย
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งมา
หาเลยเพื่อน
Triple kill.
ฝั่งตรงข้ามมันก็เก่งเกินเนาะนะน้องอะไปต่อหมดแรงแล้วน้องเจ้านายฉันน้อย ผมขึ้นไปตรงนั้นทีไรมีคนมาชาร์จตลอด มันน่าจะซื้อลูกซองไว้ด้วยนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันแบบคนเลยมันโคตรโหย มันน่าจะขึ้นมันน่าจะสามารถที่จะขึ้นไปชาร์จเราได้นะว้าว
ช่วยด้วย
มันบ้าอะไรวะนั่นน่ะ มันบ้าอะไรวะนั่นทุกคน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
รถเก่ามาก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood. Triple kill.
เห็นไหม รถเก่ามากขนาดนั้นเลยเหรอเห็นไหม
เยี่ยมเลย
บอกแล้วครับทุกคนเอ้ยเอ้ยระเบิดน้ำแข็งมาดูไง ขอชาร์จหน่อยละกัน ถ้าเข้าไปชาร์จ นิดหน่อยคงไม่เป็นไรโอ้โอ้ คือแบบ อะไรนะครับ โอ้โหดูเกาะดิของจะพังอยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะเข้าไปชาร์จคงไม่ว่าอะไรหรอกนะใช่ไหม โอ้ มีเนย มีเนยเป็นไก่
First blood.
แล้วใครยิงผม ก็รักไม่รู้นั้น
ช่วยด้วย
นั่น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 
Double kill.
นั่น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 
Ace.
ช่วยด้วย
เอ้ย
ขอบคุณนะเยี่ยมเลย
อ่าเป็นไงเพื่อนเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ของอยู่นี่
เออ
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
สอยตลอดเลยครับ
ของอยู่นี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ อืม นะน่าจะทำไม่ได้ เอาละครับทุกคนไปกันเลยโอ้โอ้โอ้ ใช่ใช่ใช่
First blood.
Double kill.
บอกแล้วทีมผมตรง แล้วผมก็ตึงด้วยนะ หันมา
เยี่ยมเลย
ไม่ต้องให้เพื่อนแขวนอ๋อ ฆ่าใครยังฆ่าไม่ได้เลยตอนนี้ผมนะโอ้ขอคิวหน่อยเถอะเพื่อน
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ผมจะ กลายเป็น professional ให้ดูนะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
แต่มันผิดพลาดตรงไหนก็
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่
โอ้โหเพื่อนกูรู้แล้วโอ้ยโอ้
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
โหโอ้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 โห เฮ้ย รู้ละ โอ้ย ว่ารักไม่มีรู้นั้น เชื่อเชื่อ ว่าไงวอกันไว้กัน ผมต้องไปช่วยเบอร์หนึ่งนะ
First blood. Double kill.
เพื่อนล้าดอ่ะ เราก็ชนะมา แบบอัจฉริยะครับทุกคน บอกแล้วนะผมมันซิกมาตัวจริง บาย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  สามสิบเอ็ดดาวแรงแดงอะน้อง I am gay ผมเป็นเกย์ English or Spain English Dude is gay If you must send it in the mind Kim not say over high If you must send it in the mind Kim not say over high โอเคเราไปต่อกันเลยดีไหมต่อ ให้โย่ว้าวว้าวให้โย่ อืม อันนี้เบื่อไอ้เหี้ยไปเลย R S เออโอเค ไปลุยกันเลยครับผม บอกแล้วนะผมตึงอยู่แล้วนะ ไม่ได้เป็นสกินแอนทู โอไรออนมาอย่างนี้ยัง เออ ทุกคน ตัดไปตอนที่เกมเริ่มกันเลย โอ้ยครับทุกคนตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ อัดเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสุดท้ายนะครับไม่มีคนดูไม่มีคนกดใจไม่มีคนกดซับ
Let's test out my invention on the battlefield.
ช่างแม่งครับ ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
Quiet, please. I need
ถึงเวลาลุยแล้ว
ใครมาด่าผมดราม่าใส่ผม ไม่แคร์ไม่แคร์ ใครมาด่าผมขอให้ขี้เน่าเหม็นนะ ขอ ขอให้มันขี้รั่วตลอดกาลนะ รอเล่น ครับ
First blood.
คนแรก ที่ผ่านไป เอ้ย บอกแล้วผมตึง เห็นไหมคาตานะก็สามารถเอาชนะได้
เยี่ยมเลย
ผมเป็น เอ็ม วี พี แน่เลย เป็นได้เป็นไหม หรือว่าจะไม่ได้เป็นนะนั่นไงว่าแล้ว แต่เพื่อนคนนี้เขาได้เป็นนะครับ กิน อี พี ซะหน่อย ได้ใช้ skill โอไรออนได้ นะครับ ไอ้วอมยังไม่ได้ซื้อเลยมีหนึ่งอันนะสัตว์เลี้ยงนึง ใช้ได้ว่ะ แม่ กิวโอไรออนมาแล้วนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ทำลายเลย
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill. Triple kill.
โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เล็งหัวเหรอ ผมว่าปลูนี่เลย มันไม่ใช่แล้วนะ sniper ไม่ใช่นะครับ อาจเขาอาจจะเล็งหัวแล้วป๊อกป๊อกป๊อกเอา อาจจะใช่ก็ได้ อ่าแล้วผมจะเกียนด้วยระเบิดน้ำแข็งนะคอยดู ระเบิดน้ำแข็งเนี่ยตัวดีเลย ตัวดีของการเกียนนะ เกียนได้ เกียนได้หาที่สุด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยหาและทำลายเลย
First blood.
ใครไปตรงนั้นตายอ่ะ อุ้ย โอ้โห ว่าเพื่อนเรากำลังจะแย่นะครับ อาจจะเอ๋ฮีโร่มาแล้วเนาะ
Double kill.
เป็นไง ไม่ระวังตัวเองเนาะ
เยี่ยมเลย
เป็นไงครับอ้อมมาแล้วก็ ปุ้งปุ้งปุ้งแตก คราวนี้
ของอยู่นี่
จวบจวบจับจับแน่ตายนะครับ มันน่าจะเออเออชะงักเลยนะครับตอนนี้นะครับน้อง น้องก็เป็น ตัวของปืนเนี่ยที่ ยังยิงแรงมากนะครับน้องก็ เป็นแบบนี้นะครับน้องก็ นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หายไป ไม่เอาอะไรเลย ไม่ทำลายเลยตัดเลือดได้แค่นิดหน่อย จะแค่แค่ไหนน้อง ทำไม่ได้หรอกน้องครับ
First blood. Double kill.
อ๋อมันไง โดดโชว์เลยเห็นไหม ง่ายๆครับไม่ซีเรียสมาก ใครซีเรียสขอให้ขี้แตกตลอดชีวิตรอดหยอกหยอกหยอกผมก็เคยซีเรียสเหมือนกันโอ้ my god ขี้แตกแน่นอน
ของอยู่นี่
อืมขอนี้ซื้อ sniper ดีกว่า แจกปืนให้เพื่อนนะ เพื่อนไม่เอาก็ตามใจสงสัยเพื่อนจะมีปืนครบหมดแล้วนะครับน้องก็ ไม่ได้เอาทัศยะมาดิ ช่างโอ้โหอยู่ตรงนั้น
ไปตรงนั้นใช้ skill ค้นหาใช้ skill ค้นหาเลยและทำลายเลย
skill ก็หนา skill ก็หนาแล้วทำลายเลยแล้วทำลาย
ระวังหลัง
First blood.
อ๋อ
Double kill.
เป็นไงครับ ฉันนะ ครับน้องก็ ก็รู้สึกว่าจะฆ่าไปเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม ผมฆ่าไปกี่คนวะครับ ห้าคนเชด บูย่า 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 บูย่าไปเลยนะแล้วก็ จบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะว้าว โอ้ยครับสำหรับ วันนี้บายบาย